ซุปตาร์สตอรี่ ดาราชวนคุย ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ภูมิใจเสนอ
อีที่ดื้อๆอะไรนะ
เป็นบูลด็อก
บีเกิลบีเกิล
เออบีเกิลอยู่กับหมาบีเกิลไปเลยค่ะ
น่ารัก
นอนต่างจังหวัดก็ไม่ได้ติดหมา สักพักหมาทำหมันบ้างสักพักหมานู่นหมานี่
เขาอาจจะไม่ได้อยากอยู่กับหมาหรอกเขาไม่อยากอยู่กับ
ปอมึงก็พูดชัดไปอ่ะ
อ๋อ
สองคนนี้ดีอ่ะ
เออ
จะไปไหนอ่ะ
จะไปเล่นน้ำ
วันนี้สวม character อะไร character อีกี้ไหม
อีกี้เท่านั้น
หรอและอีและปอเป็นอีอะไร
เป็นอีก้อย
ตัวไหนดีพี่ส้วม
ปอ ปอโปมา
เสื้อฮาวายสไตล์คุณส้วมกับเสื้อนี้
ใช่ไหม
เอาเสื้อเชิ้ตเสื้อเชิ้ต
เห็นไหมเสื้อเชิ้ตพี่โซ่เขาเห็นด้วยกับฉันจ้ะ
เสื้อเชิ้ตแต่ว่าแต่ว่าปลดปลดหมดเลยปลดแล้วก็รูดซิปลงด้วยกางเกงอ่ะ ใช่ เนี่ยเกิด
มึงเดี๋ยวกูโดนบล็อก
อันเนี้ย
เกิด
แต่อันเนี้ยมันล่อนักท่องเที่ยวได้นะพี่แบบ feel
อ๋อเอางี้ดีกว่าพกไปสองตัว
feel
พกไปสองตัวดู feel ดู
คนเกาหลีเข้า
feel เอา
เดี๋ยวเราแขกอะ Hello I have Wi-Fi
โอ้ยกูเหนื่อยใจ
ปอคือผัวอีกี้ใครใครอุ้ยมีคนบอกปอคือผัวอีกี้อ่ะ
แล้วฉันเป็นอีกี้ไง และนี่ก็เป็นผัวอีกี้ไป ก็เป็นน้องแวนน้องแวน
เป็นไม่ได้เพราะว่าขี่มอเตอร์ไซค์แล้วล้มตลอดเลย
คิดถึงอ่ะแต่ว่าจะไปแล้วนะ
อีกี้น่าจะหน้าแหก ขาไม่เป็นรอยนะอีกี้ผมอะอีกี้ผมคือหน้าจะแหก
happy สงกรานต์นะ ทั้งแจ็ค
Happy
ครับผม
กี้
สงกรานต์นะพี่ส้วมอยากให้พี่ส้วมมาด้วยกันจังเลยอะถึงแม้ว่าหนูจะทาปากเลยเลยเกินๆก็แล้วแต่เถอะ
ไม่ดีเลยแจ็คกี้ดีเลยเอาจริง
ดูสวยป้าพี่ส้วม
ที่สุดในคูเมืองแน่นอนวันเนี้ย
คิดถึงหนูไหมล่ะบอกตรง
คิดถึงมากเลยล่ะเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องเจอกันละ
สู้ไปด้วยกันนะพี่
ทู
เดินสุดท้ายละสู้ไปด้วยกันนะ
มันใกล้ละมันใกล้ละ
สู้อะไร
ไปกันนะ
สู้อะไรเหรอ
แต่ละครด้วยกันไง
อ๋อ แล้วมันมันหนักเหรอ
มึงไลฟ์อยู่
มันมันมันสนุกมากจนต้องใช้พลังงานเยอะมันแบบ
มันแบบ ใช่
สาม
ใช่
หน้าตาดูไม่จริงอ่ะหน้าตาดูเหมือนแบบมีอะไรเก็บ
สาวโป้อีแรงนี่แบบ
มึงมึงอย่าขยี้สิ
งำ
<laughs> ปออีสัตว์
เราฆ่าอีปอทิ้งดีไหมพี่ส้วม
ฆ่าอีปอทิ้ง
โอเคพี่ส้วมขอบคุณนะพี่ส้วมเดี๋ยวเจอกันอาทิตย์
อยู่ผิดคนละ บ๊ายบายไปเจอกัน
อาทิตย์อาทิตย์นี้อาทิตย์หน้าอาทิตย์นี้แหละที่เราเจอ
อาทิตย์หน้าอาทิตย์หน้าใช่
อาทิตย์หน้าใช่ไหม บ๊ายบาย
บ๊ายบายปอไหว้เหรอตอนแหลนะปอ
บ๊ายบาย
ไม่จะของเงินจ้ะ
<laughs> โอเค บ๊ายบาย
ไม่ไม่พี่ส้วมพี่ส้วมมันปิดไงก็ไม่รู้อ่ะพี่ส้วม
อ่ะเดี๋ยวเราออกเอง
จ้า
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ไอ้ครีมที่ต้องใช้อันไหนต่อ
ไม่แล้วอะไรอ๋อโอเคเรายังอยู่ในไลฟ์เหมือนเดิม
ชาวเน็ต ชาวเน็ตเลือกขาวอะแต่ว่า
เธอเปิด
เออเออ
พี่ส้วมเลือก
ใช้ปะ
เดี๋ยวลองใส่สีขาวให้ดูได้ไหม
เออเออเอออะไร
ที่ต้องใช้อันไหน
เดี๋ยวไปหลบแม่ก่อน
นี่ครั้งหน้าเหรอใส่ไปอีก
ใช่เหรอ
เออ
อืมนานกันแล้วเนี่ย
คุณคือผู้พยายามจะกู้คืนบัญชีใช่หรือไม่
อ้าว
ฉันจะโดนแฮกอ่ะ ฉันดูก่อน อ่ะ ทำไมอ่ะ
อ่ะชาวเน็ตกับตัวนี้
ไม่อนุญาตแล้วค่ะ
เท่ทั้งสองเลย
อันไหนดีครับแม่
รับทราบ
ดูดีทั้งสองนะ อันนี้ก็ดีนะ จริงๆมันต้องหนาขนาดนี้เลยเหรอ
เจ้า
ชาวเน็ตว่ามา ตัวนี้หรือตัวนี้
กูเหนื่อยใจแท้ๆ
ฝั่งนี้ก็จะเป็น feel แบบ หัวนมโผล่อย่างนี้